สำหรับหัวข้อประวัติการเลี้ยงไก่ อย่างที่เราทราบกันดีแล้วนะคะว่ามนุษย์กับไก่เนี่ยมีความผูกพันกันมาเป็นเวลานานหลายพันปี ทั้งนับถือเป็นสัตว์ของเทพเจ้าช่วยรักษาการป่วยหรือการไข้ของชาวกรีกโบราณ หรือใช้ในการทำนายผลลัพธ์ของการรบนะคะของแม่ทัพโรมัน รวมทั้งการใช้เป็นกีฬาไก่ชนในหลายๆประเทศ และที่สำคัญก็คือนะคะใช้เป็นอาหารของคนทั่วโลก โดยประวัติการเลี้ยงของประเทศไทยก็คล้ายกับประเทศอื่นๆ ที่เริ่มต้นจากการเลี้ยงไก่บ้านที่พัฒนามาจากไก่ป่า ซึ่งมีการเจริญเติบโตค่อนข้างจะช้า ให้ผลผลิตไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือเป็นไข่ไม่มาก การเลี้ยงก็จะเป็นการเลี้ยงแบบปล่อยตามธรรมชาติ ให้หากินเอง โดยที่ไม่ได้มีการจัดการใดๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในอดีตนะคะ คนไทยเองก็นิยมเลี้ยงไก่กันแพร่หลายโดยเลี้ยงเป็นเกมกีฬานะคะ ซึ่งเรารู้จักกันดีก็คือไก่ชนนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ โดยรวมแล้วการเลี้ยงไก่ของไทยเองก็ไม่ได้มีการปรับปรุงหรือพัฒนาพันธุ์สัตว์นะคะ หรือมีการจัดการเลี้ยงดูต่างๆเท่าที่ควร จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2467 หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤษดากรนะคะ ได้ ริเริ่มการทำฟาร์มไก่ไข่แบบตะวันตก โดยได้นำไก่เล็กฮอนจากอเมริกาเข้ามาเลี้ยง ถือว่าเป็นผู้เลี้ยงไก่เอาไข่เป็นคนแรกของไทยนะคะ แต่การเลี้ยงไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ เพราะว่าขาดยาและวัคซีน ทำให้การเลี้ยงไก่ไม่พัฒนาเท่าที่ควร อย่างไรก็ตามในปีพ.ศ. 2484 หลวงสุวรรณวาจกกสิกิจ บิดาแห่งการเลี้ยงไก่ไทยนะคะ ได้บุกเบิกพัฒนาระบบการเลี้ยงไก่แบบใหม่ เช่นการเลี้ยงไก่ไข่แบบกรงตับ ที่แผนกสัตว์เล็ก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขน แล้วก็ได้ดำเนินธุรกิจฟาร์มไก่ไข่เชิงพาณิชย์ จนประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงได้ไก่ไข่จำนวนมาก แล้วก็เกิดการแข่งขันไก่ไข่ดกขึ้น แต่ก็กลับมาหยุดชะงักอีกครั้งเพราะเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา แต่ในปีพ.ศ. 2489 การพัฒนาการเลี้ยงไก่เริ่มตื่นตัวอีกครั้ง เนื่องจากจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น และจอมพลผินชุนวัน รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร และประธานกรรมการการส่งเสริมปศุสัตว์แห่งชาติ ให้การสนับสนุนและส่งเสริมการเลี้ยงกันอย่างกว้างขวาง หลังจากนั้นนะคะได้มีการสั่งไก่นะคะ พันธุ์โรดไอแลนด์แดงจากประเทศสหรัฐอเมริกาและพันธุ์ออสตราลอปจากประเทศออสเตรเลียเข้ามาทดลองเลี้ยงและส่งเสริมให้ประชาชนเลี้ยงเป็นอาชีพนะคะอันนี้ก็ในปีพ.ศ. 2492 จากนั้นมาอีก 2-3 ปีนะคะคือในปีพ.ศ. 2494 ถึงพ.ศ. 2495 นะคะมีการเลี้ยงไก่ลูกผสมเพื่อให้ได้ไข่ดกนะคะและก็ทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศของเมืองไทยโดยพันธุ์ที่มาเลี้ยงก็อย่างเช่นพันธุ์ออสตราไวท์ พันธุ์โรสบาร์เป็นต้นนะคะโดยมีองค์การอาหาร นะคะและเกษตรของสหประชาชาติ ได้ให้ความช่วยเหลือส่งผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงไก่และโรคไก่นะคะเข้ามาส่งเสริมทำให้อาชีพการเลี้ยงไก่เนี่ยนะคะ การเลี้ยงไก่ไข่นะคะเป็นอาชีพที่สำคัญของคนไทย ส่วนการเพาะข้ามสายพันธุ์จากไก่ไข่เป็นไก่เนื้อ เกิดขึ้นนะคะในทวีปอเมริกาเหนือถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์สามารถเลี้ยงไก่ตัวใหญ่และมีเนื้อเยอะนะคะเรียกกันว่าเป็นไก่เนื้อหรือ broiler chicken นั่นเองนะคะสำหรับในประเทศไทยก็ได้ให้ความสนใจนะคะและมีการพัฒนา ไก่เนื้อขึ้นเช่นกันนะคะโดยในปีพ.ศ. 2500 กระทรวงมหาดไทยได้ใช้พ่อพันธุ์ไก่เนื้อผสมกับแม่พันธุ์ไก่ไข่ลูกผสม ได้ลูกไก่และนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนเลี้ยงนะคะชาวบ้านเรียกไก่สายพันธุ์นี้ว่าไก่ซีแต่อย่างไรก็ตามนะคะไก่พันธุ์นี้โตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะผู้ประกอบการฟาร์มนะคะเจ้าใหญ่หลายๆแห่งนะคะที่ ประกอบอาชีพการเลี้ยงไก่ก็ได้มีการนะคะรวมตัวกันนะคะสั่งนำเข้าไก่เนื้อจากต่างประเทศซึ่งการที่มีการนำ เข้าเนื้อไก่นะคะการนำเข้าพันธุ์ไก่นะคะจากต่างประเทศเนี่ยก็นำไปสู่การก่อตั้งบริษัทในลักษณะการร่วมทุนนะคะหรือเรียก Joint Venture นั่นเองนะคะกับบริษัทต่างประเทศซึ่งบริษัทที่ตั้งขึ้นมาก็จะมีหน้าที่ในการเลี้ยงไก่นะคะปู่ย่าพันธุ์เพื่อผลิตและจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์ไก่เนื้อ ซึ่งก็จะได้รับการส่งเสริมและอบรมในเรื่องของโรคและอาหารจากผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศ โดยผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะการเลี้ยงก็มีพัฒนาการเรื่อยมานะคะมีการขยายนะคะกลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ซึ่งในปีพ.ศ. 2516 นะคะกลุ่มผู้เลี้ยงไก่นะคะก็ได้มีการ พัฒนาการเลี้ยงแล้วก็มีโรงงานแปรรูปไก่นะคะซึ่งโรงงานแปรรูปไก่ที่ทันสมัยที่สุดใน ช่วงนั้นก็ได้มีการนะคะส่งไก่สดแช่แข็งนะคะน้ำหนักประมาณ 165 ตันเนี่ยไปประเทศญี่ปุ่น เราถือว่าเป็นการส่งออกเนื้อไก่นะคะครั้งแรกของประเทศไทยเลยนะคะ จากนั้นมานะคะอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่ก็มีการขยายนะคะ การเลี้ยงอย่างกว้างขวางนะคะมีการ เพิ่มกำลังการผลิตนะคะแล้วก็มีการส่งออกไก่นะคะไปในหลายๆประเทศนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้ปีพ.ศ. 2564 นะคะการส่งออกนะคะผลิตภัณฑ์เนื้อไก่ก็สร้างมูลค่าให้กับ ประเทศไทยนะคะในปัจจุบันนี้ก็ไปแตะที่ประมาณ 100,000 ล้านบาทไทย